ครับผมสวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยครับ คลิปนี้ผมก็จะมา สรุปให้ครับชุดเน้นนะครับ สำหรับหวยชุดสองตัวบนนะครับ ข้อมูลชุดที่หนึ่งนะครับ ก็ผมจะเน้นให้ไปที่ชุดนะครับ ชุด C E C F D E แล้วก็ D F นะครับ ก็ ในชุดนี้นะครับก็จะตัดด้วยเลขดับบนนะครับ ดับบนเก้านะครับผม ดับบนเก้าเราก็มาดูครับจะมีเลขอะไรบ้างครับ ชุดแรกนะครับหนึ่งสี่ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด สองสี่สองสาม สองเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งแปด สองห้าสองหก สองแปด ศูนย์สี่ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ก็เลขเก้าดับนะครับก็ไม่นับ จุดศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์แปดนะครับ ก็ มีเลขประมาณ สี่ สอง แปด สามสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดชุดนะครับ สิบแปดชุดเช่นเดิมนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ ให้ด้านล่างนะครับเพื่อ จะนำไปตัดกับชุด สองตัวบนชุดที่สองนะครับ คนจะเขียนไว้ที่นี่นะครับ ชุดเน้น สองตัวบน ชุดที่หนึ่งนะครับ งวดสิบหกเอ้ยงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ <coughs> ขออภัยครับ เขียนไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็มีเลขหนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองสาม สองเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สองห้า สองหก สองแปด ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปดนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม สิบแปด ชุดนะครับ มีเลข สิบแปด ชุด ในวันที่หนึ่งมีนาคม เดี๋ยวผมจะ ตัดให้เหลือน้อยชุดนะครับ ด้วยการ จับชุดเน้นกับ หวยชุดสองตัวบนชุดที่สองนะครับ เราก็มารอดูนะครับว่าชุดที่สองจะมีเลขอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ลงข้อมูลให้ในคลิปหน้านะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ